สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Beemlight วันนี้นะท่านผู้ชมก็อยู่กับพี่ใน Blox Fruits เช่นเคยนะวันนี้นะท่านผู้ชมพี่ก็จะมาทำการนะเอาผลไม่ถาวรนะครับเทรดเพื่อแลกผลถาวรนะครับ มีคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขามีพรีมไอซ์นะท่านผู้ชมหรือว่าน้ำแข็งถาวรนั่นเองแต่ว่าพี่ก็อยากได้นะท่านผู้ชมพี่ก็ไม่ได้เติมซื้อเองนะพี่ก็จะหาผลไปแลกนะเอออันนี้ดูไว้เป็นวิทยาทานนะท่านผู้ชมนะจะคุ้มไม่คุ้มก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะมาท่านผู้ชมเขามาแล้วเดี๋ยวเรามาลองแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่เราจะใช้อะไรบ้างนะท่านผู้ชมนะเออก็แสดงให้อ่าน้องๆบางคนเห็นเลยนะว่าเราไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะเพียงแค่เราขยันเราเก็บผลมันก็สามารถเอามาแลกผลถาวรได้นะท่านผู้ชมนะมาดูนะว่าพี่จะใช้อะไรบ้างนะลีโอ เอาอะไรอีกดีทีเร็กทีเร็กแล้วเอาอะไรอีกดีนะท่านผู้ชม ชาโดอะไรอีกดีเวนอมมาดูนะว่าเขาจะเอาไหมเขาจะเอาไหมครับเขาจะเอาไหมติ๊กตอกติ๊กตอกตอนนี้เขาก็กำลังลังเลอยู่นะครับเขากำลังคิดอยู่ใจหนึ่งเขาก็ว่าเอาเลยเอาเลยอีกใจหนึ่งเขาก็ว่าเฮ้ยไม่ได้เรายังได้คุ้มกว่านี้แต่ว่าเราก็ให้โอกาสเขาตัดสินใจนะครับท่านผู้ชม What? What the เฮ้ยผู้ชมเขาไม่เอาอ่ะ โอ้โหเสียเวลาตั้งนานนะเขาก็คงว่ามันน่าจะได้เยอะกว่านั้นมั้งท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ผิดนะไม่ผิดเพราะว่าเขาลงทุนเติมเนาะซื้อผลถาวรมาเทรดเนาะเขาก็อยากได้คุ้มๆนะ มาผู้ชมพี่ไม่ยอมแพ้ว่ะพี่จะลองเอาข้อเสนอใหม่ไปเสนอเขานะพี่อยากได้พี่ต้องได้ไอ้ผลน้ำแข็งจากไอ้คนเนี้ยพี่ต้องได้ท่านผู้ชมพี่จะเอามันมาให้ได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่จะได้หรือเปล่านะท่านผู้ชมนะเออมาผู้ชมก่อนอื่นเราก็มาเทรดผลขั้นเวลาก่อนนะท่านผู้ชมนะเออ เป็นผลแมมมอสนะท่านผู้ชมนะ กับผลสปิริตนะท่านผู้ชมนะเออพี่เอาชาโดแล้วกันกับอะไรดีเวนอมไม่เยอะไปว่ะรู้สึกเวนอมจะเยอะไป เออเอาอะไรดีวะผู้ชมเพนนะเพนเออนี่ท่านผู้ชมเออ ไปเลยกดเขาจะเอาไหมผู้ชมเออเขาอยากได้ผู้ชม สงสัยเขาอยากได้จัดนะเออเราก็อาศัยจังหวะที่คนอยากได้แลกให้คุ้มๆไปเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเอาข้อเสนอใหม่ให้ผลน้ำแข็งถาวรดีกว่าท่านผู้ชม พี่ว่าเขาน่าจะสนใจหน่อยนะท่านผู้ชมตอนนี้เขากำลังแลกกับคนอื่นอยู่ท่านผู้ชมเดี๋ยวรอสักครู่นะมาผู้ชมพี่ก็รีบนั่งเก้าอี้อย่างไวนะคงได้เวลาของพี่แล้วล่ะนะพี่จะลองเอาดีโอนะลีโอ แมมมอสนะแมมมอสแล้วก็ชีเล็กนะท่านผู้ชมนะแล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งดีผู้ชมเป็นสปิริตนะท่านผู้ชมเออดูซิว่าเขาจะแลกไหมท่านผู้ชมพี่ว่าพี่ให้คุ้มๆนะรอบนี้นะพี่คุ้มกว่ารอบก่อนอีกนะพี่ว่านะ <laughs> คุ้มเขานะหรือว่าคุ้มเราอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะมองนะแต่ว่าผลถาวรนะครับอย่าลืมว่าเขาต้องเติมซื้อมานะท่านผู้ชมนะเออเขาก็อยากได้คุ้มๆนะเดี๋ยวมาลองดูกันผู้ชมว่าจะได้ไม่ได้นะ พี่ว่าเขาน่าจะสนใจว่าเฮ้ยผู้ชมกดแล้วกดแล้วท่านผู้ชมเออเขา accept แล้วท่านผู้ชมเออเขายอมรับแล้วนะ อีกไม่กี่วิเท่านั้นนะท่านผู้ชมมาดูว่าเราจะได้หรือเปล่านะ three two one โอ้ผู้ชมก็ได้มาแล้วนะครับผลน้ำแข็งถาวรนะครับท่านผู้ชมเออเขาเอานะท่านผู้ชมนะเออก็คุ้มไหมพี่ก็ไม่รู้นะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันท่านผู้ชมแต่ว่าพี่ว่ามันก็คุ้มแหละเพราะว่า เราก็ไม่ได้เติมสักบาทนะผลเราก็หามาครับสำหรับช่อง beemlight วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะก็รบกวนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ